โอเคเมื่อด้ตีมาออนเดต้วยตีเฮ็ดหวานซิมีเขาค่ะอันไันเป็นกอกเป่ามันหลายๆเขาอันไันตวยรูน้ำวันน้ำเย้ค่ะกอกเป่ามันเขาอันนนมีอ่านโฮเฮงโฮหมื่นโฮแซนมันค่ะไว้ก็เขาใครไรใส่มันหวานมันในก็ถามมาไรค่ะอันไันซัําเป็นตีหล่อมันค่ะย้ำเดี๋ยวมีไว้สี่โขงเขาโขงในสัําไปไรใส่ใส่มันเตอร์เขาไันนไปไรตั้มใส่เตอร์อันไันเป็นขีเต้นขาวค่ะขีเต้นมันก็มีไว้เป็นปากเขาอันนันหวาน ซิมีในเต็ขันถูกห้าขันการในก็เอาขีเต้นในว้าวค่ะย้อนขีเต้นในมาตั้งเมืองนอกเขาสอนจอมนาเงินเหนี่ขายเอาค่ะแต่เล้วขันเงินมาในโต๊ะแต้มหนาเหมือนไอ้ก็เขาเขาคู่ันนแนวค่ะวันหนึ่งในหล่อเย้าหายเหงถึงหกเหงหอยในอันหล่อเย้าเแสแหงเยงมม่เราค่ะ ขับใส่เป็นซองเป็นซองไว้ทช่ไหนเขาหน่มีสีเจ๊ค่ะมีไวเ้เจ็ดสีขาสีขาวเริงหมักจอกแหลงซอมเขียวหมักเคิร์ไว้ก็เขาเขาอยู่ตะขีเล็กน้ำจางตองชี้ปางหลวงไล่คาหมูเจ๊เมืองไต้เมืองมันเมืองไรเซมว่าป่อทามีกาเก็กแผวเขาเขาส่งปไปในกูเมืองเมืองค่ะไว้ก็เขาใครไลต,ตาไตตีเฮิร์นห้าใครไลเป็นเฮงใครเอาเป็นหมื่นกากคายเน่ก็ ถามมาตีเมสเซนเจอร์อํานั้นแซดฟงมาเลยกูเข้ายามค่ะกาขันมันเต้ดีเต้ถูกเลิอเปิลเขาเตอัาปันไผ่ขายถูกเลิยเทาไรค่ะเอาวัดไตดีกล้องมูกลางปางตีวัดตีจ้องไตดีเฮิร์นทำง่ายไตง่ายไตยที่ไหลก็ไรค่ะไฟมันก่อนลูกแห้งแรงหนีขามหึงล้มโคก็อัหวอดง่ายง่ายนาดไ,ไ,ไวอ้ยก็เข้าเขาใครเอากรไตใครสั่งกะใครในก็แซดฟงมาเลยกูเข้ายามค่ะ